สวัสดีค่ะ Juree Channel ค่ะ สวัสดีวันจันทร์ที่ 11 เมษายน 2562 นะคะ ยามเย็นวันนี้นะคะก็มาเดินออกกำลังกายที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่านะคะ ซึ่งรอบอ่างเก็บน้ำเขาเต่า เส้นทางจะประมาณ 2 กิโลเมตรกว่าๆนะคะ ตรงกลางอ่างเก็บน้ำเขาเต่าก็จะเป็นพระพลาที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ซึ่งพระองค์ท่านเป็นผู้ริเริ่มในการที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะคะ เพื่อเป็นแหล่งเก็บน้ำให้กับชาวบ้านในชุมชนนี้นะคะ ในยามที่ฤดูแล้งสำหรับอุปโภคบริโภค แล้วก็มีการปรับปรุงพัฒนาอ่างเก็บน้ำนี้มาเรื่อยๆนะคะ และพระองค์ท่านก็เสด็จมาที่ชุมชนเขาเต่าแห่งนี้เป็นประจำตลอดรัชกาลของพระองค์ท่านนี่เป็น10 กว่าครั้งเลยนะคะ นี่คือบริเวณรอบๆอ่างเก็บน้ำเขาเต่านะคะ ก็จะมีทางเดินอย่างนี้นะคะ รอบๆ เดี๋ยวตอนกลางคืนเขาจะมีเปิดไฟ มีแสงไฟระยิบระยับ ก็จะมีทางเดินอย่างนี้นะคะ ไปตลอดเส้นทาง นี่มีประวัติด้วยว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ท่านเสด็จมาที่นี่ถึง 14 ครั้งด้วยกันนะคะ 28 ธันวาคม 2551 ทอดพระเนตรการแข่งขันเรือยาวที่อ่างเก็บน้ำเขาเต่า นี่ทำปี 2554 แต่หลังจากนั้นพระองค์ท่านก็ยังเสด็จมาอีกเนาะ ช่วงท้ายๆของรัชกาลของพระองค์ ก่อนที่จะเสด็จสวรรคตนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นที่สุดท้ายมั้งที่ท่านเสด็จมาเป็นการส่วนพระองค์มาชมการแข่งขันเรือยาวของชาวบ้าน ชุมชนเขาเต่าที่นี่นะคะ ก็เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์อีกที่หนึ่งนะคะ ที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงผูกพันกับชุมชน ชาวบ้านชุมชนเขาเต่าตรงนี้นะคะโดยเฉพาะอ่างเก็บน้ำเขาเต่าตรงนี้นะคะก็ เป็นสถานที่ที่พระองค์ท่าน คิดโครงการอ่างเก็บน้ำขึ้นมาน่าจะเป็น โครงการแรกของพระองค์ท่านด้วยซ้ำไปนะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงจะหาข้อมูลประวัติมาใส่ไว้ใต้คลิปนะคะ นี่รูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ที่นี่ก็จะมีงานลอยกระทง อยู่บ่อยๆนะคะแทบทุกปีนี่บรรยากาศ สวยงามวันนี้ท้องฟ้าไม่ค่อยโปร่งเท่าไหร่เนาะ นี่คือพระพลา ตรงนี้ก็เป็น พระบรมฉายาลักษณ์นะคะ แล้วก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำมีทางเดินแบบนี้นะคะ รอบ อ่างเก็บน้ำ เย็นๆก็บรรยากาศดีนะคะมาเดิน ออกกำลังกาย ประมาณ2กิโลกว่าๆนะคะ ก็เป็นบรรยากาศอ่างเก็บน้ำเขาเต่าที่เอามาฝากในวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ฝากกดติดตาม Juree Channel ด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้กันยาวๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ